โอ้ยเล่นหนังเป็นเพื่อนเลยมึงถึงเวลาแล้วแหละ ที่มึงต้อง ที่ต้องเจอหน้ากับทุกคน ไม่ต้องมาทำหน้ากลัว กูก็กลัวเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เองรอข้าอยู่ตรงนี้นะ รออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ นั่งรอตรงนี้ เออรอตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อไปเรียกยายมาก่อนนะ เออ อยู่ตรงนี้ อย่าไปไหนนะ
โมสังโฆโมสังโฆโมสังโฆ
บอ
อิหยัง
เจ้าไปตรงกับมาซื้อของมาฝาก
เข้าแล้วเนาะคันซื้อของมาฝาก
ซื้อของมาฝาก มา
โอ้
ยายบอกข้าเจ้าอย่าให้เขา
เอาให้มันเข้าน้ำแน่
เจ้า เจ้าเขาไม่ได้
ตุนสาดจะเข้าอิหยังวะมันมามันซื้อของมาฝากเฮา
ซื้อของ ซื้อของมาฝากฮะ
ว่ามันสิกี่ตัวเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตัว
มันสิกี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเนี่ยกระเจ้าเขาเด้ออุ้ยก็ได้เกือบเขาบ้านวะ
เออมันยังเกือบเข้าบ้าน
เดี๋ยวกระเจ้าเขา
มันกี่ตัวเฮาเดี๋ยวนี้ยาย
ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัว
เจ้าไม่ต้องมาลูก
ตัวกูเด้อมึงอะ
บอกด้วยว่าซื้อหมามาอีก
ไม่ได้ตัว ไม่ได้ขึ้นมาขึ้นมา
เอาก็ขึ้นนั่งเงี้ยแล้วนี่
ขึ้นตั้งเงี้ยขึ้นตั้งเงี้ย
บอกกันนี่ไม่ขึ้นยากกี่ตัว
ฝากกับบ่ฝากแต่ล่างเนาะฝากแม่เนี่ยถึงเฮียนเนาะ
กี่ตัวบอกกันนี่เดี๋ยวนี้
ไม่ตัว
มันเฮ็ดอีหยังมาอีกบุรียายง
หืม
มันซื้ออีหยังมาใส่เฮียนอีกแล้ว
กี่ตัวกูเด้อ
มามาจะมามาดิ
แบ่ง
ปิตา
หน้าใส
บักบ้าบักแบง
ปิตาปิตาปิตาเร็ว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 เปิดไม่ได้
ไป
เฮ้ย
เนี่ย
นานกูว่าแล้ว
มา
สร้างปัญหาอีก
น่ารักไหม
เว้าแล้วขึ้นก็จืดเลย
บาบา บอเลยกูบอโอเค
เอา
ป้าดตอนนี้กูก็เลี้ยงมาไหวแล้ว
ตัวนี้ของแบงค์
ของหยังกะยากตัวสามตัวกับของมึง
เอา
มันพังประตูเอง
โอ้ยขึ้นมาได้ไง
เปิดประตูเองเห็นมั้ย
อย่ายงขึ้นแล้วเด็กอย่าบอกเรื่องว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่าทำน้องแรงน้องกลัว
เออตาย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 
อย่าทำ
ที่ตัวนี่กับของมึงหมดนี่
บัวคอยอุ้มหน่อยยายอุ้มหน่อย
บอพอ
แม่
ไล่ใจายกับเท่าไหร่แล้ว
เมียน
บอบอ
สามตูนกับพ่อแห้ง
ยากูบ่สนละ
อื้อหือจื้อไปเอาไปขึ้นเลย
ยามไหนกับยามนั้น
มันบ่เป็นธรรมดานะไส้บีเลียนน่ะ
ตาตาปัญหาให้
แบ่งแบ่งสิเลี้ยงเอง
กูขี้
สามตัวนี่ก็ออกถนนนี่จนคนสิตายแล้วมือนั่น
ปวดแล้ว
โจรนี่แหละ
โคตรเว้ย
บักเจ้ามันจังบ่ได้เฮ็ดหมัน
ตัวแม่ตัวเถิกบานนี่
ตัวแม่
มันสิมาให้มันได้หยังอีก
อ่ะลองอุ้มเลยยายนะ
เจ้า
ยาย
บ่ต้องไม่มันท้องอีกเด้อ
หาก
ป้าดนี่เฮ้ยอย่าไปขี่ในเฮียนนะ
หาก หากบอกกล้าเลี้ยง เก็บไว้ให้ยายยงเหลือป้า บัดมันใหญ่มา บอกว่าบักแบงมอบให้
ทะเลตุนชาติ
เฮ้ยจมหนักมันเข้าไปในห้องให้ยัง
ไปเอิญมันออกมา
เฮ้ย เข้าไปเยี่ยวในห้องทำไม
โอ้ยมันหาสร้างปัญหาอีกแล้ว
โอ้โห ของน้อง
เดี๋ยวนี้ก็หาหมอบ่ว่าบ่ไหวอยู่
โอ้ยแบ่งสิกลับมาเลี้ยงหมาอยู่บ้านไง
แต่นี่คันบ่ไปมีประวัติมาเบิ่งนี่ มันสิไหวมันสิอยู่สภาพนี้บ่
จะโยงไปอะไรอะไรของฝากของฝาก ของขวัญมันเกิดได้เนี่ย
โอ้ โห
ของขวัญมันเกิด
ขี้เว้าแล้วขึ้นเด้อไอ้หมามาบ่เนาะวะ
ของขวัญมันเกิดได้เนี่ย
ไปซื้อมาให้ดังของเจ้าของกับผู้อื่นบ่อยาก
บอกอย่าโยงแหมมันเห็นมันนะ
คันเอาหมาจอดมาเลี้ยงมันเดี๋ยวมันมันลงคลิปน่ะมันไซบีเรียนน่ะเขาลามไปน่ะช่วยน้องหน่อยในในในที่เขาติดตามซุ่มเฮาน่ะซุ่มเก่ง
แบ่งอยากได้ไส้บิเลียน
มันเป็นตาเล่ตุนแม่น
แบ่ง แบ่งอะอยากได้ไส้แบบว่าไม่ไส้มันว่ามันกัดมันเคี้ยวมันกันได้เจ้าต้องรักน้องนะดูดิคนสวยหมดเลย
นี่ มันเศร้าสั่นแล้วเห็นมั้ย
นายยงบอกมึงว่ะ
บ่เอาแล้วยกนี่สิจมเป็ดๆแล้ว
แบ่งจะเลี้ยงเองแบ่งจะอยู่บ้านเลี้ยงหมา เราจะไม่ไปไหนแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันเอ้ย
เบิ่งอาบน้ำตัดเล็บดูเบิ่งหูเบิ่งหยังให้มันหมามันบ่ว่าสิเลี้ยงแล้วปล่อยโลด มันต้องดูแล
เจ้า เจ้า ดูน้อง น้องน่ารักไหม
เอามาหาแม่มันหยังบุญอันนี้ต้องหาหมอหาหยังมันถือกำหนดอีก
เดี๋ยวแบ่งภาพไปเอง
จอกวัคซีนอีกทุกนี่ก็ขึ้นทั้งเฮียนได้ทูนี่
มันบ่มีผู้ใดรักเขายายบ้านอีกแล้วล่ะ
อืม
แบ่งกันรู้ที่ต้องมียายบ้านเป็นการป้องกัน
มันก็ยุ่งจมไปเปียกเปียกมันผิดยากแต่สามตัวนี่ก็ยาก
มามันลงดูยาย
หาแนวยากถ้าของบักเก่งแต่ยากแล้ว
ลงยายว่ามันลง
ให้น้องอย่าทำน้องลูกมันน้องกินข้าวก่อน
มากับย่างสิบ่ไหว
เอ้าเขาจะเลี้ยงมันดอก
นี่เอานี้เอานี้เอานี้เลย